สวัสดีครับทุกคนกิจกรรมใหม่ครับกิจกรรม DCB บวก8นะเพิ่งเข้าวันนี้เลย6 กุมภาพันธ์นี้นะครับแต่ว่ากิจกรรมรอบนี้เนี่ยหมดวันที่19 กุมภานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจหลัง19นี้จะเป็นกิจอะไรจะเป็น TY หรือเปล่านะครับโหซึ่งปกติกิจกรรมจะหมดประมาณ1 เดือนครับก็คือมันจะมีประมาณ1 เดือนแต่รอบนี้มาแค่ประมาณ2 วีคอ่ะซึ่งถือว่าน้อยมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราเลือกที่กล่อง reward 3เลยแล้วกัน นะครับเอ้าแล้วในแชทอันนี้หลุดเอ้า อันนี้บินเฉยเลย คนไทยบินได้ครับผมนะครับไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ด้านมาแล้วลุยกันต่อนะทุกคนขออภัยด้วยครับเมื่อกี้อยู่ดีบินเลยครับเมื่อกี้ว่าเป็นเวฟครับแม่งบินเลยครับเมื่อกี้ไปอ่านมาแล้วทำไม เอาเลยว่ะน้องชายเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ 20,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับ 20,000 บาทครบเรียบร้อยแล้วนะครับโอเครับของเรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าทุกคนปะสวัสดีนะครับเพื่อนๆ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ติดตามให้ด้วยนะครับดูทีมก็ donate ได้นะครับโอเคเงิน M เรามีอยู่ทั้งหมดโอ้โห2 ล้านนะเราเปิดทั้งหมดเลยแล้วกันน้องชายเดี๋ยวพี่ดูให้นะขอเปิดกิจสักครู่หนึ่งครับน้องชายเงิน M ได้มาอุ้ย244ก็เฉลี่ย10,000 บาทได้มาทั้งหมด120นะเพราะเราเปิดไป2ชุดนะครับได้มาอุ้ยได้มาเยอะอยู่เนี่ยทำไปเล่นไป โอเคเงิน M อุ้ยเงิน M ได้เยอะจังวะนี่อันนี้เหมือนจะเป็นกิจอื่นมากนี่ผมไม่ชัวร์ว่าจากกิจกรรมหรือเปล่าแต่เงิน M ได้เยอะนะเนี่ยเงิน M ได้เยอะนะครับอันนี้ไม่น่าใช่จากกิจกรรมนะดูจากจำนวนแล้วไม่น่าใช่นะครับ การ์ดพวกนี้ผมขอเปิดอเลยแล้วกันนะครับเปิดอเลยแล้วกันนะครับดูทรงแล้ว มีนักเตะ0 คนที่เปิดได้เอ้าแป๊บนึงนะยังไม่เคลียร์การ์ดเหรอ โอ้โหไม่เคลียร์การ์ดอีกไปเอ้ยโอเค มานะครับเปิดทีเดียวเลยครับใบนี้นะครับเปิดการ์ดอนะขออนุญาตเช็ค rate นะครับวันเดอร์บอยมาว่ะอังกฤษ CB เชลซีใครวะทุกคน เลวานโควิลนะครับโอ้โห ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าเรา ไล่เกลือแล้วกันไล่เกลือนะการ์ดเอาไปเป็นการ์ดของจริงแล้วนะ top 500เอ้ย top 500ครับมา ขอหลักแสนล้านมาให้เห็นแล้วกันขอ DC บง DCB มาหน่อยแล้วกันนะDCB มึงมาให้หน่อยดิเพื่อนๆมาให้หน่อยดิมาให้เราภูมิใจหน่อยครับไป นะครับ DC บง DCB มาหน่อยเว้ย นะครับเพื่อนๆแล้วเอ้ย LE ว่ะ เบลเยียม CM ใครอะ เบลเยียม CM มารูยานเฟย มารูยานเฟอร์อะไรนี่ว่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่มั้งโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ไปใบที่2เลย rate กำลังมาน้องนะครับ rate กำลังมาต้องเอาต่อครับเดี๋ยวทีมงานไปเอ้ย DCB เว้ย โปแลนด์โอ้ โอ้โหดูเด็กโอ้ยโหถ้ามากองหน้ารวยเลยครับโอ้โหโอ้โหเสียดายว่ะทุกคน โอ้ถ้ามา ST มาเมื่อกี้คือรวยเลยครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เลยนะเมื่อกี้ โอ้โหนึกว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับสุดท้ายเป็นดูเด็กโอ้โหเศร้าเลยว่ะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ ซาวมาซาวมาน้อง ซาวมาน้องชายไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเบื่อซาวนี้เอานี้เดี๋ยว ใบนี้ครับ ไปครับ ไปครับน้องสวัสดีทุกคนนะครับเพื่อนๆฝากไว้แล้วกดติดตามหน่อย LE มาอีกแล้วอังกฤษ LW ใครวะบาซ่าปีกซ้ายใครอ่ะ โอ้โห มาคัดแรดฟอร์ดว่ะทุกคนเชียร์ตำนานบาซ่าคนต่อไปน้องชายโอ้โหเอ้ยวันนี้เราได้แต่ตัว แมนยูนะวันนี้นะครับเดี๋ยวเฟอร์เรนี่เดี๋ยวแรดฟอร์ดมานะอุ้ยแต่แรดฟอร์ดปีนี้100,000เลยนะถือว่าเยอะนะตำนานบาซ่านะตัวนี้นะครับ ตำนานบาซ่าครับเฮ้ยทำไปเล่นไปโอเคอยู่เนี่ย มากับแรดฟอร์ดมาว่ะลูกรักนะครับเด็กบาซ่าเขารักแล้วตอนนี้ใครยังไม่กด Like กดติดตามฝากกด Like กดติดตามให้หน่อยกด Like ผมหน่อยนะเพื่อนๆนะขอคนละ1 Like ผมหน่อยนะครับใบนี้ครับ LE ฝรั่งเศส CM โอ้โหใครวะเนี่ย โอ้โหเกรนดุยซี่ตัวละ 6,000 นะฮะแสดงว่าเราได้แรดฟอร์ดเมื่อกี้มาคุ้มเลยนะครับมาทุกคนมาพอดี มีธุระเข้าครับมาครับ อีก2ใบสุดท้ายใช่ไหมนะครับใช่ไหมวะโอเค2ใบสุดท้ายเฮ้ยมัน นะครับมาลุยนะทุกคนพร้อมไหม มาทุกคนมาใบสุดท้ายครับใบนี้ครับขออภัยครับพอดีมีธุระเข้าครับขออภัยเมื่อกี้มาใบนี้ การ์ดแพงสุดนะครับใบนี้ครับการ์ดแพงสุดนะทุกคนเพื่อนๆขอเลข9หน่อยได้ไหมเพื่อนๆนะใบนี้ไม่ขออะไรเยอะเลข9มาหน่อยได้ไหมมา เชี่ยทุกอย่างที่ทำมาที่เติมมาอยู่ที่ใบนี้แล้วครับต้องเดี๋ยวเพลงมา 900M เองพูดดีน้องชายเพลงมาเลยน้องชาย เพลงมาน้อง ไปครับน้องชาย เพลงมาแล้วไปครับ LE ว่ะโอ้โหไม่มีอิตาลี LW ใครวะโซล่าป่ะ โอ้โหเดลเปียโรว่ะเอ้ยก็โอเคโอเคแต่โซล่ามันจะแพงกว่าป่ะทุกคนผมจำราคาไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเดลเปียโร LE บวก8ว่ะเฮ้ยโอเคนะเนี่ย โอเคอยู่ครับโอเคอยู่โอเคอยู่อเล็กซานโดเดลเปียโรครับผม LE บวก8 132ครับเฮ้ยโอเคโอเคโอเคเพราะว่าโซล่าเราเปิดได้เยอะแล้ว เราเปิดได้บ่อยแล้วเดลเปียโรถือว่าตัวแรกของผมเลยนะครับโอเคอยู่นะฟูลยูเว่ต้องมีตรงนี้นะครับใบที่2ครับ ใบที่สอง ขอข้างๆหน่อยดิคุ้มข้างหน่อยดิ ขอคุ้มข้างหน่อยดิคุ้มคลั่งอะไร ขอลั่นๆหน่อยไว้น้องไปน้องชายขอลั่นๆหน่อยน้องชาย ลั่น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  ลั่นลั่นโอ้โห Wonder Boy อังกฤษ ST ใครวะโอ้โหแฮร์รี่เคนว่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่โอเค140,000ครับแฮร์รี่เคนมวยครับผมโอ้โหอังกฤษมาไม่น่าได้แบบชาวตันเนาะโอ้โหเศร้าเลยว่ะ โอ้โห นี่ครับก็เป็นผลประกอบการก็โอเคอยู่นะได้มาคงมาคัดแรดฟอร์ดมาอยู่ได้เงิน M มาก็ 20,000 บาทได้มาทั้งหมด3 4 5ประมาณเกือบ500 ล้านล้านก็ถือว่าโอเคนะมาครับทุกคนอีก 10,000 บาทนะครับนะอีกหนึ่งชุดแล้วกันลุยกันต่อทุกคนมารหัสนี้มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเงินได้เยอะมากนะกิจกรรมรอบนี้นะเงินเรามีอยู่0 บาทเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเงินได้เท่าไหร่นะครับสวัสดีนะครับ ใครแบงค์หนุ่มแบงค์แดงก็บอกได้อุ้ยรอบนี้ 10K เราได้มาทั้งหมดเอ้ยหนึ่งชุดเราได้ทั้งหมด144 ล้านล้านเลยว่ะเฮ้ยรอบนี้เงินเยอะเว้ยโอเคโอเคอยู่มาเดี๋ยวเรามาดูที่การ์ดด้วยว่ะการ์ดแล้วนี้เราเปิดทีเดียวแล้วกันนะครับเปิดทีเดียวเลยวันทีเดียวเลยเอามาทีเดียว LE ว่ะ อุรุกวัย CDM อ๋อไอ้นั่นเนี่ยราคาไม่แพงปะตอเรล่าโอ้โห 5,000 ล้านต่อไป top 500ครับ โอ้ย top 500เอาหน่อยเว้ย top 500กรนหน่อยเว้ยกรน กรนหน่อยนะดีๆนะกาลีน่านะไป top 500เอาดีๆหน่อยเว้ยเฮ้ย LE ครับ สเปนครับ CB ครับ ฮะ ชาติอะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ชาติเหรอทีมอะไรวะเนี่ย พุ่งตรงเลยผมไม่คุ้นเลยทีมนี้ตั้งแต่ผมดูบอลตั้งแต่ผมโตมาเนี่ยอันนี้คือทีมอะไรครับแชท เพื่อนๆมีใครรู้ไหมใครดูอยู่ก็ Comment มาได้นะทีมนี้ทีมอะไรครับผมโตมาผมเกิดมาไม่เคยเห็นทีมโลโก้ทีมนี้เลยเนี่ยมันคือทีมอะไรวะไอ้แค่ทีมอะไรวะแชทไอ้แค่ทีมอะไรวะเนี่ย ผมว่าผมเป็นคนอันนี้อยู่นะพอรู้อยู่นะโลโก้อย่างเงี้ยโอ้โหเจอทีมเมื่อกี้ไปอ่ะมาใบนี้ครับ top 450นะครับ เอฟเฟกมาน้อง เอฟเฟกมาน้องน้องชายใครดูอยู่ฝากกด Like กดติดตามให้หน่อยนะเพื่อนๆขอคนละ1 Like ให้หน่อยฝากกด Share ด้วย นะครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับไปครับ ไปเลย ขอ DCB หน่อยได้ไหม เฮ้ยโดนเจ็ด ใครวะ อ๋อซอนโอ้โหไอ้เหี้ยนึกตั้งนานนึกว่าชาวบอมกือเฮ้ยซอนว่า110,000มาโอ้โห LW ไม่มาโปรตุเกสวะโอ้โหถ้ามาโปรตุเกสร่ำรวยเลยครับเอ้ยเดี๋ยวก็โอเคได้ number 7ครับอาตีซองครับ คลาส number 7โอ้ยได้มาแสนเฮ้ยผมว่าโอเคเนี่ยแล้วทีมนี้ full เลเวอร์คูเซ่นด้วยนะ แต่เรามีซอนปีโหดกว่านี้แล้วดิก็เดี๋ยวคงขายแหละอ่ะ ใบแพงสุดนะเพื่อนๆใบนี้ครับ โอ้ย top 85ไพ่นะเพื่อนๆใครดูอยู่ขอคนละ1 Like ให้หน่อยได้ไหมเพื่อนๆนะ140คนเนี่ยขอคนละ1โป้งให้หน่อยแล้วกันนะครับ ใครใจดีก็ donate หรือสมัครสมาชิกช่องให้กันได้นะครับมาใบท้ายครับ ซาวมาทุกคน ซาวมาน้อง กดที่เลข1ครับเราจะเป็น number one นะครับไป ใบท้ายขอเซียเซเว่นจัดไปครับจาน DCB ว่ะ ฮอลแลนด์ อุ้ย ใครวะอุ้ยฟันไดเหรอ โอเคฟันไดน้องชายโอเคโอเค โอเคบิ๊กเวิร์ดครับคัดใหม่ด้วยมีพลังแสงทองด้วยโอเคโอเคตอนแรกเราลุ้นอยู่ใครวะพอลิเวอร์พูลมาฟันไดเลยโอเค เชี่ยโอเคว่ะน้องชายคุ้มครับอันนี้กองหลังที่ดีที่สุดแห่งยุคครับบิ๊กเวิร์ดเวอร์จิลฟันไดนะครับเชี่ยมาจัดเลยว่ะเอ้ยคุ้มแล้วว่ะเอานี้เราเกิดแล้วน้องชาย โอเคดูพลังครับโอ้โหมี wild tackle ด้วยเชี่ยมี wild tackle ด้วยน้อง โอ้โหดูพลังดิ เชี่ยอย่างแน่นครับ บิ๊กเวิร์ดมาว่ะเชี่ย review ลงช่องด้วยครับผมอยากเห็นจัดไปครับแต่ด้านนี้เขาต้องให้ฟูลริเวอร์เอาไปดิ โหคุ้มจัดเลยว่ะ อย่างนี้จานต้องมีนะรางวัลนะอย่างนี้คุ้มจัดเลยว่ะ1ชุดได้มาเกือบ500 ล้านล้านแล้วว่ะโอเคโอเคอยู่อันนี้ ผมเติมไป5,000เปิดได้กุลิวันเดอร์บอยกับอุ้ยถือว่าคุ้มนะคุ้มคุ้มคุ้ม โอเคเดี๋ยวเราเอ้ยซอนผมขายเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกท่านหนึ่งก่อนแล้วกันเผื่อจางเขาเปิดอีกนะเดี๋ยวเราไปดูอีกท่านหนึ่งนั่น นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสวิตช์แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้มันได้คูปองทีเดียว3ใบเลยไงครับมันได้ทีเดียว3ใบเลยแล้วมันครบเลยไงเปิดเงินกันดีกว่าทุกคนนะเงินเขามีอยู่176ล้านล้านนะเงินเรามี176ล้านล้านนะครับ เงิน เปิดเงินโอเคครับจัดไปครับจัดไป มาเราดูกันนะครับทุกคน เงินเราได้มาทั้งหมด อุ้ย149ก็โอเคนะครับ149นะ โอเคเราดูการ์ดนะเพื่อนๆนะครับนะผมอัดคลิปอยู่ใช่ปะโอเค การ์ดเรามี58 58แล้วก็ โอเครอบนี้เราได้การ์ดน้อยนิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ตั๋วสีขาวมาครบเร็วเกินนะครับเนาะใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกด Like กดติดตามทุกแพลตฟอร์มให้หน่อยแล้วกันนะครับเนาะก็รอบนี้คลิปนี้น่าจะ4-5 ชุดเลยครับบึ้มบึ้มเลยนะครับวันเดอร์บอยมาครับฝรั่งหูฝรั่งเศสวันเดอร์บอยไม่ค่อยมีตัวแพง นะครับเป็น วิลเลียมซาลีบาครับ3,900ต่อไปเป็น top 500แล้วก็ top โอเค top 500ก่อนแล้วกัน top 500ขอไฟมาได้ไหมวะ นะเพื่อนๆขอไฟมาแล้วกันนะครับ top 500ครับไปเปิดแบบไม่ต้องหวังครับ Wonder Boy ครับ โหสเปนมาจบเลยไม่ต้องหวังจริงสเปนมาเนี่ย เชสฟาเบลการ์ด 70,000 นะครับปะ แม่งเอ้ยขอรัก 200,000 ได้ไหมวะ 200,000 มาหน่อยเดี๋ยวไหมวะนะครับโอเคใบนี้ครับ top 450 ขอ DCB ได้ไหมวะ DCB มาหน่อยได้ไหม DCB อยากเห็น DCB โอ้โหที่พออีกแยะ อิตาลีเอ้ยเยอรมัน G โห GK จบเลยครับ โอ้ยจบเลยครับโอเคเดี๋ยวใบท้ายครับการ์ดแม่งดูไม่ค่อยลั่นเลยวะนะครับสำหรับรอบนี้นะ โอเคใบนี้ครับ top 85 การ์ดที่ดีที่สุดของกิจกรรมนี้เช่นเคยนะครับ ไม่ขออะไรมากขอ DCB ก็ได้ตัวอะไรก็ได้ขอให้มันเป็น DCB พอเพราะว่า DCB เป็นคลาสใหม่อะนักเตะราคากำลังแพงอยู่ นะครับขอ DCB บวก8ให้มันวิ่งออกมาให้เห็นหน่อยได้ไหม ขอ DCB หน่อยแล้วกันไม่ว่าจะตัวอะไรก็ได้ขอหมดเอาหมดนะครับถูกแพงเอาหมดนะครับขอให้มันเห็นพอแล้วกันปะกดที่ซ้ายบนนั่น ไปครับ DCB บวก8ครับ โห LE แม่งขออะไรไม่เคยได้แล้วฮะตัวเดอะโหตัวล็อกปะเนี่ย โอ้เดลเปียโร สงสัยตัวนี้จะเป็นตัวล็อกปะเนี่ยทุกคน เดลเปียโรมาอีกแล้วครับ LE บวก8ครับเปิดรหัสก่อนหน้านี้ก็ได้ครับเดลเปียโรเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ 10,000 บาทแม่งได้เดลเปียโรอีกแล้วตัวล็อกจัดอะผมให้เลยเดลเปียโรเนี่ยเปิดได้เยอะมากครับอยู่นะเพื่อนๆนะยังอยู่นะมาอีก 10,000 อีกชุดหนึ่งครับเมื่อกี้นะครับอีก1ชุดนะ มาทุกคนมา อีก1ชุดนะครับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์ติดตามให้หน่อยใครยังอยู่คุยได้นะเพื่อนๆนะครับเงินรอบนี้มีอยู่325เงินก็เฉลี่ยได้ประมาณ120ถึง140ครับสำหรับเงินเนาะ เงินก็จะมีประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ นะครับ เงินก็ได้อีก100 กว่านะครับการ์ดก็เหมือนเดิมนะครับเราเปิดการ์ดกันแล้วกัน การ์ดเลือกการ์ดเป็นอันนี้1 2การ์ดนี้มี4ใบครับเปิดเลย นะครับเปิดเกาหลีครับเปิดเกาหลีมันก็ trick ของมันก็คือเราต้องกด Player Run ครับ กด Player Run ไปอุ้ย DCB มาว่ะฝรั่งเศส LB ใครวะอุ้ยบวก8ป่ะ เฮ้ยนี่ไงครับพี่ชายอย่างนี้คุ้มไหมพี่ ไอ้ห่าเปิดการ์ดออได้เมนดี้ครับทุกคนเชื่อเมนดี้มาว่ะเฮียการ์ดออเฮียเอาเรื่องเว้ยรอบนี้เปิดหัวสวยว่ะ นะครับ top 500ครับแม่งเอาให้กูหน่อยดิจะรั่วจริงพี่ ขอลั่นๆให้หน่อยดิวะ เอ้ย DCB เว้ย ฝรั่งเศส RW ใครวะ LW โอ้โหฟองรีเบลลี่ถูกอย่างวะ 34,000 เองเหรอฟองรีเบลลี่ว่ะน้ำเอ้ย DCB ว่ะแต่ผมว่าการ์ดปีนี้สวยนะหมายถึงว่าการ์ดคลาสเนี้ยแม่งมีห่วงอันนี้ด้วยเหี้ยเท่ว่ะ นะครับบวก8ว่ะ เชี่ยโอเคโอเคถือว่าเปิดได้สวยนะอ่ะ2ใบท้ายไม่ขอเลยมาก ขอ M เยอะๆนะขอหลักแบบ100 200มาให้เห็นหน่อยได้ไหมการ์ดพวกเนี้ยนะครับไม่ขออะไรมากเลยไม่ขอแบบเวอร์ๆเลยขอแบบตัวหลักร้อยพอ นะครับเนาะ FC ออนไลน์นะเล่นมั้งแต่เกมเปิดนะวันนี้เอาให้หน่อยแล้วกันนะครับไป หน่อยเว้ย Wonder Boy ครับ สวีเดนครับ ST ครับลิเวอร์พูลครับและเขาก็คืออาเล็กซานเดอร์อีซักครับ 14,000 ครับผม โอ้ยอีซักมาทำไมขอลั่นๆให้หน่อยนะจ๊ะลั่นๆให้หน่อยนะจ๊ะโอเคขอคนละ1ไลค์หน่อยนะเพื่อนๆนะไปครับไปทีเผลอเลย ปิดคอมก่อนเดี๋ยวกดไลค์ปิดคอมก็เดี๋ยวไลค์หลุดดีครับ LE มาอีกแล้ว ใครวะ โอ้โห ตัวล็อกปะ โอเคสงสัยเรา full ลิเวอร์พูลก็ได้ครับโอ้ย full ลิเวอร์พูลอีกแล้วอ่ะมอร์เรนเวียนนี่ครับ 10,000 บาท full ลิเวอร์พูลครับทีมนี้ ประมาณนี้ครับ10ใบเทานะครับได้ตามนี้ครับ หนักเลยว่ะฟอร์เรนเวียส full ลิเวอร์พูลเรา ลิ้นพงลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากแล้วกดติดตามทุกแพลตฟอร์มให้หน่อยรักกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ